พาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศ งานกฐินค่ะ งานบุญกฐินนะคะ งานบุญกฐินปีนี้ฝนตกรินรินค่ะทุกคน งานกฐินเขาก็จะจัดขึ้นเป็นประเพณีทุกปี หลังออกพรรษาค่ะทุกคน หลังออกพรรษานะคะ ก็จะจัดถวายผ้ากฐินให้กับพระนะคะ บุญกฐินเป็นประเพณีสืบสานต่อกันมา นานแล้วจ้ะ บุญกฐิน เป็นประเพณีไทย พ่อแม่ปู่ย่าตายายพากันทำมาเป็นประเพณีค่ะ เป็นวัฒนธรรม ในครอบครัวของเรา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ว่าการทำบุญกฐินก็จะมีได้บุญ ได้บุญ ให้ครอบครัวมีความสุข ปราศจากสิ่งไม่ดี ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ บุญกฐินก็จะประกอบด้วยหลายอย่างนะคะ บางคนก็จะเอาหมากหุ่ง หมากหุ่งภาษาอีสาน ภาษาไทยก็เรียกมะละกอนะคะ แต่ภาษาบ้านเราเรียกหมากหุ่ง หมากหุ่งจะเอามาประกอบในพิธีคือ ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมนี่ค่ะ เขาจะมาแขวนแขวนไว้แบบนี้นะคะ เอามาต่างคนก็ต่างถือมานะคะ นี่หมากหุ่ง แล้วก็หมากฟักนะคะ ฟัก ลูกฟักเราอะค่ะ หมากหุ่งก็หมายถึง ภาษาอีสานบอกว่า ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมนะจ๊ะ ชีวิตจะรุ่งเรืองนะ เหลืองอร่ามอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ในบริเวณศาลานะคะ เนื่องจากฝนตกค่ะทุกคน นำบรรยากาศมาให้เพื่อนๆ ชมนะคะ นำบรรยากาศเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆ ชมบรรยากาศบุญค่ะ บุญกฐินนะคะ ก็ประกอบด้วยแบบนี้ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ตกแต่งต้นเงินให้สวยงามค่ะ บรรยากาศรอบนอกก็จะมีเต็นท์นะคะ เต็นท์ กางเต็นท์กันแดดกันฝนนะคะ เตรียมงานได้ดีมากค่ะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกก็ได้นั่งในเต็นท์พอดีเลยค่ะ ถ้าแดดก็นั่งในเต็นท์นะคะเนาะ วันนี้อากาศเย็นดีค่ะ อากาศเย็นดีมากๆ เลย ฝนตกปรอยๆ ค่ะ ไม่ร้อนเลยนะคะ อากาศเย็นดีค่ะ แต่ก็จะน้ำแฉะๆ นิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นอุปสรรคกับนักบุญทั้งหลายนะคะ บรรยากาศในศาลานะคะ เพิ่นก็เตรียมถวายปัจจัยเนาะค่ะทุกคน ตรงด้านนอกก็จะมีโต๊ะให้รับประทานอาหารนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ คนมาเยอะเลยค่ะ นางรำก็ยังรำอยู่นะคะ ฝนตกก็ไม่หยุด พามาชมบรรยากาศงานบุญกฐินค่ะ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคน ดูทุกคน ดูภาพ ความสุขสนุกสนานก็มีด้วยจ้า เอาบุญมาฝากเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ